มื้อนี้พามาเที่ยวอัน คาเซิล นะคะ ก็สิเป็นแบบนี้เนาะ เมืองที่เราอยู่ก็ คาเซิล หลายหลายค่ะ ปราสาทเก่าแก่ก็หลายหลาย มีโอกาสเราก็สิพามาเนาะค่ะ พามาเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศรอบๆปราสาทเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศก็ดีดี เย็นสดชื่นดีค่ะ บ่หนาวบ่ร้อนเนาะเนาะ นี่ ดอกไม้ค่ะ ช่วงนี้ก็สิเข้า summer เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ อ่า ก็เริ่มบานเนาะ สีสันสดใสแรง ส่วนใหญ่วันหยุดนี่คนเขาก็สิมาเดินเล่นเนาะค่ะ แล้วก็เดินจูงหมาเนาะค่ะ หลาย พามาทัวร์ปราสาทที่สร้างขึ้นในสมัยทศวรรษที่สิบหกจ้า สังเกตกำแพงปราสาทจะเป็นการตกแต่ง อั่น พุ่มไม้เป็นทรงศิลปะแบบบ่คือไผเนาะจ้าเนาะ เป็นรูปทรงแบบบ่คือไผ ปราสาท อั่น Crathes Castle นี่ก็สิเป็นอีกปราสาทหนึ่งของประเทศสกอตแลนด์ที่สวยงามเนาะค่ะ สมัยก่อนก็สิเป็นพวกขุนนางเนาะค่ะอาศัยอยู่ แต่ตอนนี้ก็ถูกถ่ายทอดมาเป็น อั่น ของ National Trust of Scotland เนาะค่ะเนาะ ตกทอดมาเป็นของประเทศ เว้าง่ายง่ายก็ตกมาเป็นสมบัติของประเทศจ้า เพราะว่าเจ้าของที่ได้รับตกทอดมาเนาะค่ะ จ่ายภาษีแล้วก็ค่าบำรุงรักษาบ่ไหวเนาะค่ะ ก็เลยตกมาเป็นของ National Trust เนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เปิดให้คนเข้าชมเนาะค่ะ แล้วก็เก็บค่าชม แล้วก็ได้เงินตรงนั้นไปบำรุงรักษาปราสาทเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆปราสาท ที่จริง อั่น เพิ่นมีสวนนำค่ะ สวนดอกไม้ แต่ว่าช่วงนี้ดอกไม้ก็ยังออกบ่หลายเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ